โอเคนะผมก็ขอกราบสวัสดีซาวีดาทุกผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมในวันนี้ก็จะมาแจกสคริปต์ map Blox Fruits นั่นเองนะครับสคริปต์วันนี้นะครับก็จะเป็นค่ายของคนไทยนั่นเองนะหน้าต่างสคริปต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสคริปต์ในวันนี้ก็จะเป็นสคริปต์ฟรีที่ไม่ต้องหาคีย์ด้วยนั่นเองนะครับผมนี่นะเมนูฟังก์ชันนะครับก็บอกเลยนะว่ามีเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเวลฟาร์มกล่องนะครับมีม็อบออร่าต่างๆนะครับการฟาร์มบอสฟาร์ม mastery ต่างๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็เมนู teleport นะครับผมส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำเผ่านะครับก็สามารถทำเผ่า V4 V1 V2 V3 ได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับก็ยังสามารถฟาร์มเค้กฟาร์ม bone ฟาร์ม Elite Hunter ได้ด้วยนั่นเองนะครับวิธีฟาร์มนะครับให้ท่านผู้ชมไปที่หน้าเมนู General นะครับแล้วก็มาเลือกอาวุธตรงนี้นะครับผมหลังจากเลือกอาวุธเสร็จแล้วนะครับก็สามารถไปเปิดเมนูที่เราจะเลือกฟาร์มได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการฟาร์ม bone นั่นเองนะครับความไวในการฟาร์มก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะสำหรับลิงก์สคริปต์นะครับผมแล้วก็ลิงก์ Discord ผู้ทำนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดให้นะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าลิงก์ไปเอาสคริปต์มาเล่นกันได้เลยนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ